สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องได้คุยกับไอ้หนุ่มสกลครับ ไอ้หนุ่มสกลคนโก้ครับ บ่าวหน่องเพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยมาบอกสู่ฟัง ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ สุเทื่อปกติเพิ่นสิให้แต่เป็นเลขต่องวดมา แต่ว่าแปลกครับ มางวดนี้เพิ่นฝันครับ เพิ่นก็เลยมาบอกสู่ฟัง ความฝันก็คือความฝันนะครับเนาะ จั่งใดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคนครับ ก็อยากให้ทุกคนได้โชคเนาะ งวดที่แล้วเลขเพิ่นอาจจะยังบ่เข้า มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติเนาะครับเนาะ มันบ่แม่นเรื่องแปลกหรอกครับ ที่เลขจะเข้าหรือบ่เข้า แต่ว่าเพิ่นหวังดี เพิ่นอยากให้เอามาเบิ่งเป็นแนวทาง เพิ่นก็เลยเอามาบอกสู่ฟัง มื้อนี้ครับ เพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยบอกว่าลองเบิ่งเด้อบ่าวหน่องเอ้ย อ้ายฝันดีแฮงว่าซั่น อ้ายฝันดี ถือว่าฝันดีที่สุดแหละในชีวิต เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่า ก็สิดีตั๋ว อันฝันแบบนี้ว่าซั่น ในฝันเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นไป เหมือนเพิ่นจะไปตกปลา เพิ่นว่าซี้นะ เหมือนเพิ่นจะไปตกปลา เพิ่นไปเจอแม่น้ำ เพิ่นว่าซี้นะ บัดนี้ลาวก็เลยว่า ปะ หม่องนี้เป็นตามีปลาหลายแท้ เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นเห็นปลาบ่อนอยู่ในน้ำนะ เพิ่นก็เลยว่า ปะ ปลาหลายคักๆ ว่าซั่น พอบัดนี้ เพิ่นกำลังสิลงไปตกปลา บัดนี้บ่ทันได้ฮอดไปตกปลา เพิ่นไปจอดรถไว้ข้างริมน้ำ บ่ทันได้ตกปลาซ้ำ เพิ่นก็ลงจากรถไป เพิ่นก็กำลังสิเตรียมเบ็ดเตรียมหยังซี้ พอบัดนี้ เพิ่นได้ยินเสียงคาง อืม อืม จั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยสงสัย เพิ่นว่า เอ๊ะ เสียงอีหยัง ประมาณนี้นะ ในฝันน่ะ เพิ่นว่าฝันจนเหมือนกับว่าเฮา มันเป็นเรื่องจริงเลย เพิ่นว่า บ่าวหน่อง ฝันจนว่ามันคือเรื่องจริงเลยว่าซั่น บ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อ พอบัดนี้ ฮู้ว่า เออ มันบ่แม่นแล้วเว้ย เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเก็บเบ็ด เพิ่นก็เลยเก็บเบ็ดใส่กระเป๋า เพิ่นว่า โอ๊ย แสดงว่าเพิ่นบ่ให้มาหาปลาแถวนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอนี่เพิ่นกำลังหันหลังกลับ หันหลังกลับ หันหลังกลับปุ๊บ แทบตกใจเลยว่าซั่น จนแบบผงะขึ้นมา เพิ่นเห็นปู่พญานาคครับ ปู่พญานาคองค์สีดำ ขดอยู่ในรถเพิ่น ขดอยู่หลังกระบะรถเพิ่นนะ แล้วก็ไอ้แบบอิหยังล่ะ บ่าวหน่องสิเอิ้นจั่งใด ชูคอขึ้น ขดแล้วก็ขด ขด ขด แล้วก็ชูคอขึ้น เป็นปู่พญานาคองค์สีดำ บัดนี้เพิ่นก็เลยตกใจ เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยพนมมือ เพิ่นว่า ปู่ ลูกหลานขอโทษขออภัยเด้อปู่ ที่คิดสิมาจับปลาอยู่นี่ แต่ว่าลูกบ่เอาแล้ว เพิ่นว่าซี้นะ แต่ว่าปู่มาขึ้นรถลูกนี่ ถือว่าเป็นโชคดีของลูกแฮงเด้ว่าซั่น เพิ่นว่าซี้นะ ปู่มาขึ้นรถลูกนี่ ถือว่าโชคดีแฮง เพิ่นนั่งลงต่อหน้ารถ เพิ่นก็พนมมือนะ พอบัดนี้ ปู่ลาวก็เลยพยักหัว พยักหน้า พอนี่เว้าแล้วปุ๊บ ปู่เพิ่นก็หายไป ลาวก็เลยตื่น ลาวก็เลยว่า โอ้ย ปะ เป็นจั่งใด ลาวก็เลยโทรมาเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องก็เลยว่า โอ้ย ฝันดีคักแฮงเด้อว่าซั่น น้อยแฮงในคนสิฝันเห็นปู่แบบนี้ว่าซั่น บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามทะเบียนรถเพิ่น อ้ายซื้อไว้แล้วบ่ ว่าอ้ายซื้อไว้แล้ว เพิ่นว่าซี้ อ้ายซื้อไว้หลายโตแล้ว แล้วก็อ้ายก็ซื้อไว้บ่น้อยนำ ว่าซี้นะ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า ทะเบียนรถอ้ายอิหยัง เพิ่นบอกว่า 2950 นี่คือทะเบียนรถกระบะเพิ่น 2950 นี่คือฝันไอ้หนุ่มสกลครับ ไอ้หนุ่มสกล 2950 นี่คือทะเบียนรถเพิ่นครับ เอา ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า อ้ายเน้นตัวใดบ่ อ้ายก็จักสิว่าเน้นตัวใด อ้ายก็ซื้อทะเบียนรถนี่ล่ะว่าซั่น ซื้อกลับไปกลับมา จับคู่กันเอาว่าซั่น แต่ว่าเลขสามโตที่อ้ายซื้อ เลขสามโตที่อ้ายซื้อหลายที่สุดก็คือ 950 950 สองโตอ้ายก็ซื้อ 2992 9559 2002 แล้วก็ 5005 แต่ว่าถ้าเน้นสามโตเด้อ อ้ายเน้น 950 มักแฮง มักแฮงตัวนี้ เพิ่นก็เลยว่า ลองเบิ่ง จักสิถืกบ่ถืกดอกบ่าวหน่องเอ้ย เพิ่นว่า อ้ายก็ลองซื้อเบิ่งล่ะ แต่ก็บ่แน่เด้เนาะ คนฝันแบบนี้อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด อ้าว ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขฝันไอ้หนุ่มสกลครับ ฝันเห็นปู่พญานาคองค์ดำ นั่งอยู่เทิงรถครับ ขดอยู่เทิงรถ ปู่พญานาคใหญ่กว่ารถอีกว่าซั่น แต่จั่งใดเพิ่นคือขดได้เพิ่นว่า แสดงว่าปู่เพิ่นแสดงอภินิหารให้เห็นคักๆเลยว่าซั่น ในฝันนั่น โอ้ จักสิว่าจั่งใด จึงขนาดในฝันนั่นยังขนลุกเลย เพิ่นว่าจั่งซี้นะ มันบ่เหมือนความฝันเลยบ่าวหน่อง มันเหมือนความจริงมากกว่า เพิ่นว่าจั่งซี้นะ หรือว่าปู่เพิ่นมาเตือนบ่ว่าบ่ให้มาจับปลาอยู่แถวนี้ แต่ว่าปู่เพิ่นก็เลยมาให้โชคบ่ คิดเป็นจั่งซั้นเด้ บ่าวหน่องว่า เออ ก็คิดในทางที่ดีเอาหั่นล่ะ ก็แสดงว่าปู่เพิ่นยังเมตตาลูกหลานอยู่ว่าซั่น ส่ำหนึ่งปู่บ่ได้อันนี้เด้ว่าซั่น บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า แล้วปู่มีจักเศียร เพิ่นว่ามีอยู่ห้า เพิ่นว่า มีอยู่ห้าเศียร แต่ว่าเป็นองค์สีดำ เพิ่นว่าซี้นะ องค์สีดำ แต่ว่ามีอยู่ห้าเศียร ลาวก็เลยว่า บ่าวหน่องก็เลยว่า บ่แม่นปู่อันนั้นบ่ ว่าซั่น บ่แม่นปู่แสนสิริบ่ คันองค์สีดำเด้ บ่าวหน่องก็เว้าบอกเพิ่นนะ ลาวก็บ่ฮู้คือกัน ลาวว่า ลาวก็บ่ฮู้กัน ฮู้แต่ว่าเป็นองค์สีดำ มีห้าเศียร ว่า ก็ซื้อไว้แหน่เด้อว่าซั่น ซื้อ 97 79 ไว้นำแหน่ บ่าวหน่องบอกเพิ่น ซื้อ 97 79 ไว้นำแหน่ ก็บ่แน่คือกันเด้ว่าซั่น ก็ลองเบิ่ง ปู่พญานาคก็เป็น 9 95 59 มีห้าเศียร ได้เบิดล่ะ บ่าวหน่องว่า ลาวก็เลยว่า ก็นี่ล่ะ ก็สิลองซื้อตัวนี้ล่ะ เพิ่นว่า จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขฝันไอ้หนุ่มสกลครับ เพื่อมีคนมัก ทะเบียนรถไอ้หนุ่มสกล 2950 ครับ 2950 ลาวเน้นก็คือ 950 ซื้อแบบหกกลับ ซื้อแบบหกกลับครับ ลาวซื้อไว้แล้ว ลาวจั่งมาบอกสู่ฟัง เอา จั่งใดก็บ่แน่ครับ เฮาอาจสิมีโชคไปนำกันกับอ้ายเพิ่นก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับผม จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา สู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ งวดนี้วันที่ 1 เมษา มารับโชคไปนำกัน ได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้าน ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ใบใดไว้ เลขใดไว้ ก็ให้มีรางวัลทุกรางวัล ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ